ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปประวัติศาสตร์กันทีเดียวนะคะ ที่ต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยควรจะได้ดูค่ะ แล้วดูเฉยๆไม่พอนะคะ ควรจะส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่นด้วยค่ะ ว่าทหารไทยเรานั้นปกป้องผืนดินนะคะ ปกป้องอธิปไตยของไทยเราได้ทุกๆตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวนะคะเกิดขึ้น 15 ธันวาคม 68 ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่เวลาเช้าเลยค่ะ 6:06 น.นะคะ ทหารกัมพูชาเนี่ยเริ่มระดมยิงจรวด BM-21 เข้ามาในพื้นที่ชายแดนด้านปราสาทตาควาย เนิน 350 แต่เช้าค่ะ และเสียงปืนตอบโต้จากไทยเนี่ยก็ดังเป็นระยะเช่นเดียวกัน ก็คาดว่ามีการยิงใส่กันตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะ ที่พื้นที่ของปราสาทตาควายที่เนิน 350 ค่ะ แล้วก็ปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักนะคะ ทีนี้กระทั่งเวลา 9:30 น.ค่ะ แหล่งข่าวจากทหารนะคะในพื้นที่เนี่ยออกมาเปิดเผยค่ะ ทยอยกันออกมานะคะ บอกว่าทหารไทยเนี่ยสามารถยึดปราสาทตาควายแล้วก็เนิน 350 ได้เบ็ดเสร็จ 100% แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็ไม่มีใครเชื่อค่ะ บอกว่าเดี๋ยวรอแถลงการอย่างเป็นทางการจากกองทัพก่อน แต่บอกเลยค่ะว่าแหมความสุขในการยึดแผ่นดินคืนได้เนี่ยมันก็ปกปิดไม่มิดค่ะ เวลา 12:50 น.นะคะ ก็คลิปในพื้นที่เนี่ยหลุดออกมาเป็นจำนวนมากค่ะ ตั้งแต่คลิปหน่วยรบพิเศษเข้าไปตรวจเช็คเคลียร์พื้นที่นะคะ ในตัวปราสาทหน่วยเฝ้าระวังก็เฮกันด้วยความดีใจแล้วก็สุดท้ายนะคะ ปักธงประเทศไทยค่ะ แม้ว่าสภาพของปราสาทตาควายนะคะ จะพังยับเยินแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ อธิบดีกรมศิลป์เนี่ยเขาบอกว่าซ่อมได้แน่นอนซ่อมง่ายด้วยนะคะ ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ ขออนุญาตลงคลิปนะคะ ให้คุณผู้ชมดูแล้วก็ได้มีความสุขร่วมกันว่าผืนแผ่นดินไทยอธิปไตยไทยเรานะคะ ยึดคืนมาได้เบ็ดเสร็จ 100% ค่ะ
ไฟตกนะครับ
ยังขึ้นธงนะครับที่ปราสาทตาควายครับ
ขอร่วมด้วยขอร่วมด้วย
ครับ
เย้
ขึ้นธงนะครับ ชื่อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน โดนโดนโดน พี่น้องเรามาแล้ว